สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอด ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้มันรู้สึกว่าคุณน่าจะมีพลังงานในแนวทางที่กำลังอยากจะพัฒนาตัวตนพัฒนาตัวเองอยู่ ไม่ว่าจะในแง่มุมใดก็ตาม ในด้านใดๆก็ตามนะคะ การงาน การเงิน คุณภาพชีวิต ชีวิตความสัมพันธ์ คือคุณต้องอยากพัฒนาตัวเองในสักด้านหนึ่งอะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณที่กำลังจะมาถึง ที่กำลังจะปรากฏให้คุณได้เห็นนะคะ เกิดจากการ take action เกิดจากสิ่งที่คุณขวนขวาย เกิดจากสิ่งที่คุณตั้งใจเนาะ เราไปดูกันว่าจะเป็นเรื่องของอะไรนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเปลี่ยนตัวตนของคุณไปตลอดนะคะ เรามาดูกันนะ พลังงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของคุณ ไพ่มีขึ้น สิบ เหรียญ มีพลังงาน หก เหรียญนะคะ Ten of Coins Seven of Coins ขออภัยนะคะ เจ็ด เหรียญ อู้ Queen of Coins และ King ถือไม้เท้า ทุกคนเหรียญมากันแบบ สามใบ มาแบบปังๆนะคะ พลังงาน Passion ทางความรู้สึก โอกาสทางความรักเนาะ พลังงานในแง่มุมของการเรียนรู้ การมั่งคั่ง การมีความมั่นคงในชีวิต เพิ่มเติม เพิ่มมากขึ้น แล้วมันเหมือนกับเป็นสเต็ปของการที่คุณจะได้เรียนรู้ การ learning ค่ะ การเก็บเกี่ยวผลลัพธ์นะคะ สิ่งที่เป็นผลสำเร็จจากสิ่งที่ เอ่อ เราพยายามหรือเราตั้งใจทำมาก่อนหน้านี้ เป็นการ planning เป็นการวางแผน เป็นการเก็บเกี่ยวผลในระยะยาว รอคอยผลลัพธ์ที่งอกเงย ยกตัวอย่างเช่นการลงทุนนะคะ ถ้าใครที่ก่อนหน้านี้มีการลงทุนสะสม อดออมมาเรื่อยๆเนาะ มนคิดว่ามันจะได้เห็นผลลัพธ์อะไรบางอย่างที่จะก่อเกิดขึ้นสำหรับตัวตนของคุณ มีพลังงานการเติมเต็มนะคะ มีพลังงาน happiness มีพลังงานความสุข มนรู้สึกว่าคุณจะมั่งคั่ง มั่นคงในเรื่องของการเงินมากยิ่งขึ้น มันมีการที่คุณจะได้แสดงออกทางความรู้สึก ในแง่มุมของ โอกาส ความรัก ความสัมพันธ์ที่จะก่อเกิดขึ้น แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นการเรียนรู้ เป็นการ learning อะไรหลายๆอย่าง คุณจะได้ใช้เวลาในการเรียนรู้กับเรื่องราวต่างๆในชีวิตนะคะ เรารู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณรอคอยผลลัพธ์ ให้สิ่งต่างๆที่คุณได้กระทำมาที่คุณได้ take action มา ก่อนหน้านี้มันงอกเงย ขึ้นมาเป็นผลตอบแทนที่คุณจะได้รับ คือเรารู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรมาก่อนหน้านี้ในด้านใด ผลลัพธ์ outcome นะคะ มันกำลังที่จะ ปรากฏขึ้น สำหรับคุณแล้วเนาะ ถ้าใครที่ รอคอยผลลัพธ์อยู่ เฝ้ารอผลลัพธ์ของมันอยู่นะคะ แบบอดทน แบบตั้งใจ แบบที่ใส่ความพยายาม ใส่ passion มา หน้าที่ภาระสิ่งที่คุณได้รับผิดชอบนะคะ มนคิดว่า มันมีเกณฑ์ที่จะ ก่อร่างสร้างความมั่งคั่ง หรือว่ามั่นคงให้กับคุณ ได้มากยิ่งขึ้น เป็นการเรียนรู้เป็นสเต็ปทิศทางพลังงานแบบนี้เลยนะคะ ความจริงใจ แนวโน้มของ โอกาสจังหวะที่มากับคนที่พยายาม มากับคนที่เรียนรู้มาตลอดนะคะ มนว่าคุณไม่ได้ปิดโอกาสตัวเองในการเรียนรู้อะไรต่างๆ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นคุณจะได้เรียนรู้อะไรที่เข้ามาในชีวิตมากมาย เป็นการต่อยอดนะคะ มนคิดว่าเรื่องของการเงินมาเด่นมาก ไพ่ขึ้นไพ่เหรียญ นะคะ มาถึงสามใบ ความมั่งคั่ง ความมั่นคงในชีวิต หรือการเงินที่เราเริ่มจะพูดได้ว่า ลงหลักปักฐาน หรือเป็นอะไรที่เฮ้ยมั่นใจ มีเงินสำรองฉุกเฉิน มีเงินออม มีเงินลงทุน สิ่งต่างๆเหล่านี้มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ถ้าใครบอกตอนนี้ยังไม่มี หรืออาจจะมีไม่มากพอ หรืออาจจะรู้สึกว่าเพิ่งเริ่มต้น เพิ่งคิด เพิ่ง planning เพิ่งวางแผน อนาคตข้างหน้านะคะ สิ่งที่คุณได้เรียนรู้ สิ่งที่คุณได้เติบโตมากขึ้น มันจะพาคุณไปสู่ทิศทางที่เรารู้สึกว่าเราวางใจกับชีวิตเราได้มากขึ้น เราล้มก็ล้มบนฟูก หรือเรารู้สึกว่าเราสบายใจกับการใช้ชีวิตในแต่ละวัน ไม่ได้รู้สึกว่าโหมันต้องดิ้นรน ให้เกิดความเครียด ให้เกิดความกดดันมากมายจนเกินไป คือเรารู้สึกว่าคุณมาพร้อมกับ passion มันดีมากๆแล้ว แล้วก็ความมั่นใจ ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีเส้นทาง เรามีทางเดินที่เราจะไปต่อได้ ที่เราจะต่อยอด ไปกับทิศทางไปกับพลังงานที่เหมาะสมนะคะ ประมาณนี้ การ learning การเรียนรู้ในช่วงเวลานี้สำคัญมาก ถ้าคุณมีโอกาสเรียนรู้กับเรื่องอะไร ถ้าคุณมีโอกาสในการได้มีโอกาสที่จะมี passion กับเรื่องบางเรื่อง แนวทาง บรรยากาศความรู้สึกที่ดีต่อใจมนแนะนำเลย เรียนรู้ไว้สั่งสมประสบการณ์นะคะ แล้วก็ช่วงเวลานี้อดออม เก็บออม ลงทุน รอผลลัพธ์ ทำให้สิ่งต่างๆมันเหมือนกับเป็น เป็นแนวทางที่มันจะงอกเงยต่อไปข้างหน้าได้ อาจจะเป็นการเก็บเงินเข้าบัญชีเงินฝาก อ่า กินดอกเบี้ย หรือฝากเข้าสหกรณ์ หรือจะฝาก ถ้าเพิ่มความเสี่ยงมาหน่อย อาจจะเป็นการฝากสลากหรืออะไรก็ได้ มันรู้สึกว่ามันจะมีการแบบเก็บเกี่ยวปันผลอะไรบางอย่างนะคะ คือไม่ได้แนะนำให้ทำวิธีที่เสี่ยงอะไร ตามความรู้ความสามารถหรือสิ่งที่เราได้เรียนรู้หรือเลือกความเสี่ยงต่ำอะไรในแบบที่คุณรู้สึกว่าคุณโอเคกับมันประมาณนี้ ความเสี่ยงในระดับที่คุณรับได้แบบที่มันไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นเงินร้อน รู้สึกว่าถ้าคุณจัดการ <coughs> วิถีชีวิตนะคะ ทำให้เงินเย็นของคุณมันงอกเงยได้ อันนี้ตอบโจทย์ การเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันกำลังจะมาถึงตัวคุณแล้ว หรือบางคนโมแนบรู้สึกว่าอาจจะมี passive income ที่เข้ามาในชีวิต ที่อาจจะปรากฏขึ้นกับคุณ แนวโน้มพลังงานที่บอกว่าเฮ้ยเราได้รับรายได้จากสิ่งที่เราสั่งสมมาหรือจากสิ่งที่เราสร้างระบบมาก่อนหน้านี้นะคะ มัน มันเป็นอะไรที่ work มาก อืม ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้คุณ ให้คุณหยุดพัฒนาตัวเองนะ ให้คุณยังพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องได้ และทำในสิ่งที่คุณมองว่ามันเป็นงาน มันเป็น passion เป็นสิ่งที่คุณรับผิดชอบได้ต่อจากนี้ค่ะ ให้มีแง่มุมความรู้สึกที่ดีและตอบโจทย์ตัวตนของคุณ อืม ก็ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะ คือรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงเรื่องราวดีๆ มันกำลังที่จะวิ่งตรงเข้ามาหาคุณแล้ว มนขอดูคำแนะนำจากไพ่หน่อยค่ะ โอ้โห The Star นะคะ Justice อัศวินถือถ้วยแล้วก็ The Hanged Woman เป็นพลังงานในเรื่องของความแฟร์ ความยุติธรรม การมีเหตุผล ช่วงนี้เป็นโหมดของการอาจจะต้องตัดสินใจ อยากให้ไตร่ตรองรายละเอียดต่างๆ ให้มันถี่ถ้วน แต่คุณอาจจะได้รับความแฟร์ ได้รับความยุติธรรม เป็นเหตุเป็นผลนะทุกคน คือทำอะไรได้อย่างนั้น ฉะนั้นตรงตัวมากๆนะคะ ไม่ว่าในด้านใดที่คุณพยายามพัฒนาอะไรมาก่อนหน้านี้ มี inspiration ช่วงเวลานี้หลายคนจะโดดเด่นมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จัก ในแวดวงในสังคมมากยิ่งขึ้น มันมีพลังงานของการที่มีเสน่ห์ มีหลายคนจับตามองจับจ้องมาที่คุณเนาะ มันเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าคุณได้เฉิดฉายมากยิ่งขึ้น มาช้าแต่มาชัวร์นะจ๊ะ อืม ประมาณนี้เลยนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าจะมีลัคนาราศีอะไรที่เข้ามาเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องบ้าง ชาวกัน พิจิก เมถุนนะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะ มนขอให้ทุกท่านนะคะ ได้เจอเส้นทางที่ดี มีพลังใจที่ดี และขอให้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ นำพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างที่คุณต้องการนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ